넷마블.
안녕하세요 PS Pittawat 입니다 สวัสดีครับผมพวกผม PS Pittawat กับเกม LINE Let's Get Rich เกมเศรษฐีนะฮะ โอเคก็ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะฮะ โอเค เรามารับรางวัลกันก่อนเลยคริสตัน โอเค มีการ์ดก็อัปเดตแผนที่ใหม่แล้วเนาะ มีการ์ดใหม่ด้วย โอเค เราไปดูเลยครับ ยังไงอ่ะ มันกดยังไงเลย โอเค การ์ดพิเศษ โอ้โห เทพี โอเค หากตั๋วเครื่องบิน โอเค เด็กการ์ด ลูซี่ โอเค อือฮึ โอเค จากการดูของผมนะฮะ โอเค ไป รับทำอะไรดีเอ่ยวันนี้ โอเค ไป รับการ์ดก่อนนะฮะ โอเค S ถึง S บวก ได้ S Sora โอเค เราไปดูลูกเต๋ากัน ได้ทองนะฮะ โอเค โอเค รู้สึกว่าเพชรจะสวยขึ้นนะฮะ โอ้โห เพชรสวยสวยขึ้นเยอะเนาะ โอเค ไปรับของต่อ ชุดการ์ดพรีเมียม โอเค วันนี้ อ้าว ลืมบอกเลยฮะ ผมอัพ จิ้งจอกสาวเป็นเลเวล 30 แล้วนะครับผม เราก็ได้ความสามารถอัปเดตของตัวละครก็ เป็นแค่ช่วงหนึ่งเนาะ ก็เหลืออีกประมาณ 6 วันแล้วนะครับผม โอเค เราไปเล่นเกมสู่แผนที่ใหม่กัน โอเค เราแผนที่ใหม่เราต้องทุ่มทุนหน่อยฮะ หัตถเทพนะฮะ โอเค มาดูกันเลย ลักษณะเด่นของพื้นที่ผิดนะฮะ แผนที่หัตถเทพนะ ก็แผนที่จะมีพื้นที่ที่อยู่ถูกยกขึ้น เพื่อกีดขวางฝ่ายตรงข้ามเพื่อไม่ให้ผ่านทางได้ ก็โดยเราจะต้องไปอยู่ที่พื้นที่พิเศษนะฮะ แล้วก็สามารถสร้างหรือยกพื้นที่ได้เนาะ ยกพื้นที่จะใช้หลังตาแรก สามารถยกได้เพียงแค่แถวที่มาถึงเท่านั้น และพื้นที่จะตกลง เมื่อโดนชน1ครั้ง ไม่สามารถผ่านได้แม้ว่าจะท่องเที่ยวรอบโลกก็ตาม โหดเหมือนกันนะฮะ ต่อไปก่อสร้าง สร้างได้ตั้งแต่เริ่ม สามารถสร้างบนพื้นที่ของคุณหรือพื้นที่ว่างในแถวนี้ แผนที่ดูขี้โกงนี่นะ โอเค ไป แข่งเดียว 4 คนเลยฮะ ไม่กลัวฮะ <laughs> โอเค
มาเลยมาเลย
อ่ะฮะ เดี๋ยวซื้อของให้หมดก่อนนะฮะ โอ้ได้นางฟ้าเลย โอเค เตรียมพร้อม รอสักครู่นะฮะ โอเค เมื่อกี้ลืมดูนะฮะว่าลูกเต๋า อัปเกรดใหม่อะไรหรือยังนะฮะ โอ้ ลืมอีกอย่างเลยฮะ ก่อนเข้าเล่น การ์ดหัตถ์เทพ ที่เป็นการ์ด เป็นนะฮะ ลืมแลกเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปแลกกันด้วยนะครับ อ้าว ออกกันหมดแล้ว โอเค รอสักครู่นะฮะ อีกคนนึง ออกกันหมดแล้ว อ้าว เฮ้ย โอเค เร็วๆสิ โอเค อีกคนนึง ขอร้องเถอะฮะ ได้โปรด อ้าว แล้วออกกันอีกแล้ว โอเคครับผมออกก่อน <laughs> โอเค ไปแลกการ์ดก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ถ้าสมมติ4 ทุ่มเดี๋ยวเรา ไม่ทันนะฮะ โอเค ขออภัยฮะ โอเค แลก อ้าว โห มีแบบนี้ด้วยเว้ย เอ้า มันเปลี่ยนเป็นสัปดาห์ที่3แล้วคืออะไรผมยังไม่ได้แลกเลย เฮ้ย พลาดครั้งยิ่งใหญ่ฮะ ทำไมอ่ะ เฮ้อ พลาดอย่างรุนแรงฮะ 200 เพชรของผม เฮ้อ ไม่เป็นไรฮะ โอเค ส่งสิ โอเค ไปเข้าเกมกันดีกว่า ถ้าเล่น4คนไม่ได้เอา2คนก็ได้ โอเค เพื่อดูแบบรีวิวแผนที่กันก่อนนะ โอเค
สวัสดีค่ะ
อือฮึ โอ้มี ข้อที่4เมื่อชนะแบบล้มละลาย รางวัล2เท่า อู้ โอเค โอเค เร็วๆสิ ไปเลย
เริ่มเกม
สวัสดีฮะ นายตัวแสบเนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเค แล้วแย่งผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คนที่2ฮะ หูแผนที่สวย สวยนะฮะ เอาสิ
Double 12
โอ้โห มาถึง12แล้วคืออะไร โหเพลงก็เพราะดีนะฮะ
Double 12
โหวิหารเพคซัส โห
ตาฉันแล้ว
ดูยิ่งใหญ่อลังการอะไรอย่างนี้ โอเค 10
Double 10
ซื้อให้หมดฮะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
ตาฉันแล้ว 10
10สร้างสิ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
โหเสียงเอาอันนี้แล้วกันฮะโอเค
ยกพื้นที่
ยกพื้นที่ได้แล้วฮะโอ้ โอเคครับให้เขาซื้อไปเลย
เจ๋งอะ
แล้ว
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
โอ้ my god
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาที่เขาสบายใจเลยฮะ
ตาฉันแล้ว
โอเค
Double
double 6
6 เสี่ยงดวง
นี่วิหารเพคซัสนะฮะ โอเค
9
9โอ้โหได้เกาะแล้วเว้ย เฮ้ย
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
เราไม่ยอมฮะ ไป
Double
double 10โอเค
10 Double 12
12ทำไมเขาได้ double เยอะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกว่าจะแพ้แล้วนะ ไม่ใช่เลยนะฮะแบบนี้
9
ว้าว ทุกอย่างไปหมดแล้ว
เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค
5
ได้ยกหรือสร้าง สร้างเดียวฮะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
โอเคสร้าง
Double
มันเขาได้ double เยอะจังวะ
4 เสี่ยงดวง
โอกาสโอ้มีเกมใช่มินิเกมใหม่นะฮะ เล่นไงอ่ะ อ๋อ
ว้าวชนะแล้ว
โอ้โห
ว้าวชนะแล้ว
นั่น เอา
แพ้แล้ว
อ้าว เฮ้ย
5
โอเค นี่ผมแล้วอ่ะ
เจ๋งอะ
12แล้วไม่ได้11อ่ะ
11 ใช้การ์ดป้องกันนะไม่นะ
ไม่ใช่ เฮ้ย อย่าไม่เอาไม่แพ้
Double 8
โอ้ my god คือมันแพ้เร็วไปไหม
เย้
แพ้เร็วไหมฮะ โอ้
พื้นที่ถูก
จบแล้ว 3เท่า
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
โอ้โหอีเวนต์ตั๋วป้องกันฟรีด้วย โอเคได้ทองนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ไปเลิกเลิก ไม่โอเคเลยฮะ โอเค มันจะทำอะไรอีกดีฮะคราวนี้ โอเคเราไปดูที่ลูกบาศก์ใช่ไม่ใช่ลูกบาศก์ลูกเต๋าฮะ ก็ไม่มีอะไรอัปเกรดใหม่เลยเนาะ เอาเป็นว่าผมจะรอก่อนนะฮะว่ามีลูกเต๋าอะไรดีๆน่าใช้เนาะขอรอเป็นลูกต่อไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเพชรผมก็ถึงแล้วเนาะโอเครับรางวัลกัน โอเค ตอนนี้ก็มีอยู่300,000อะ แพ็คการ์ดในตำนาน หรือว่าซื้อสักแพ็คอยากได้อะ ซื้อเลยฮะโอเค คืออะไรอะ200เลยมันก็เยอะไปไหมบางทีเพื่อน โอเคเราจะลองซื้อสักอันเนาะ200นี่แหละ แบบแรนดอมอ๋อ คะแนนบวก2เองอะ คิดหนักแล้วกันเลยฮะโอเคเราซื้ออันเดียวก่อนดีกว่าไหม อ๋อลืมเลยนะตัวละครหาได้จากลูกบาศก์ในตำนานด้วย หู โอเคซื้ออันนี้เลย200ไปแล้ว โอเคได้ลูกบาศก์3ลูก โอเคพอแค่นี้แหละ รับรางวัล โอ้ได้ลูกบาศก์ในตำนานแรกตรงนี้เองฮะโอเคเข้าใจแล้ว รับ รับ รับโอเค ไปหมุนกันเลยฮะ อ้าวไหนอะไม่เห็นมี อ๋อต้องรับในกล่องของขวัญอีกโอ้ โอเครับรับรับ หมุนกันเลย3อันนี้แหละ หมุนธรรมดาธรรมดาแล้วก็ธรรมดา หูมีรู้สึกพิเศษอันหนึ่งนะฮะเย่ มันคลิปมันสั้นไปไหมฮะ เฮ้อไปเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกันฮะโอเค 5M แล้วนะฮะ10ใบเลยทำไมมันเหลือ0 บาทหมดเลยอะ แข่งเดียว2คนพอ โอเค
ยินดีต้อนรับค่ะ
ไป อ๋อลืมสุ่มการ์ดฮะ ไหนวะ เฮ้ย สุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวโดนไล่ออกจากห้องอีกนะฮะ เฮ้ย เร็ว โอเค ได้แล้ว อ้าว เขาหายไปแล้วอะ โอเค มา
เริ่มเกม
ป้าย มาดูกันว่าใครจะเริ่มเล่นก่อน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอเคคนแรกฮะ มา
ตาฉันแล้ว
ไป สอง
Double 12
เยี่ยมฮะ ซื้ออะไรอ่ะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ซื้ออันนี้กัน
ตา
โอเค ก็12ไหม ว้าว
Double 12
โอเค
Double 12
เขาก็ได้ 12เหมือนกันฮะ เขาจะสร้างอะไรเนาะดูกันนะฮะ
Double
โหได้เกาะเว้ย
2
ไป
9
เอ้ย เดี๋ยวเกาะเยอะไปแล้วนะตัวเธอ
ยกแล้วที่เป้าหมาย
โอ้โอเค ไป เราต้อง ชิงเกาะก่อนนะฮะ
9ตาฉันแล้ว
โอเค ไป
10
10นะฮะ โอเค ไป ซื้ออีก
Double 12
เฮ้ย เขาจะยกแล้ว ยกแล้ว อ๋อ เขาซื้อนะฮะ โอเค
5
เฮ้ย
เจ๋งอะ
บ้านผม
พื้นที่ถูกยึดตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ไม่เป็นไร ไป
ดวง
พรจากพระเจ้า อ๋อ เอาสิ่งนี้เลยฮะ
ได้พรจากพระเจ้า 6
6
ตาฉันแล้ว
โอเคไปเอา double ไว้ก่อน
8
นี่เหรอ double ปีนเชือกมา ซ้าย
ว้าวชนะแล้ว
โอเคครับ เราหยุดแค่นี้พอ 1M ก็เยอะแล้วนะครับผม
7
โอ้
ตาฉันแล้ว
โอเค 10พลาดเดี๋ยว
10
สร้าง
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ไปแลนด์มาร์คไป
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โอ้ขออภัยด้วยฮะ
Double 8
แบตจะหมดแล้วอะไรเนี่ย ไปไหน ไปไหน อ๋อ
สร้างแลนด์มาร์ค 9
ทำไมเขาดูแบบเชี่ยวชาญ แล้วผมแบบเดินน้อยมากอะ
เสี่ยงดวงตาฉันแล้ว
โอเคไป
11
11ตกที่เพื่อนอีก
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ไม่ใช้
ไม่นะ
โอ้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 
11
11เขาได้ยกพื้นที่ ไม่เคยเห็นการยกพื้นที่เกิดขึ้นเลยฮะโอเคเราต้องยก บ้างแล้ว
ตาฉันแล้ว
นั่นไงเขายกแล้ว
10
โอเคซื้อ
10ตาฉันแล้ว
ไป ทอยไปเรื่อยๆ
9
9โอเค หือ 3M มาครับ
4
เขาก็พยายามทอยให้น้อยๆใช่ไหม ยังไม่เคยเห็นแบบสำเร็จสักครั้งเดียวฮะ
ว้าวชนะแล้ว
ไปเรื่อยๆโอ้โห
ว้าวชนะแล้ว
อยากเห็นสำเร็จครั้งสุดท้ายอ่ะ โอ้
ตาฉันแล้ว
เย่ ไม่ว่าจะถอยเท่าไหร่ก็ไปไกลใช่ไหม
5
หูตกเมืองตัวเอง
6
ไปเข้าคุกใช่ไหมฮะ
ตาฉันแล้ว
โอเคเราจะชนแล้วชนให้ดูเลย
Double 6
เตือ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
โห 7M ใช้สิ
ใช้การ์ดป้องกันแล้ว
แล้วก็ไปต่อเลย
6
6 <laughs> เมืองเพื่อนจนได้
ไม่นะ
ทำไม skill ผมไม่ไปเลยฮะอู้
7 ตาฉันแล้ว
ยอด
11
11ปีนเชือกดีกว่านะฮะ ขวา โอเคแค่นี้แหละครับ
ว้าวชนะแล้ว
เราไม่โลภมากเนาะ เอ๊ะ เขาจ่ายทำไม
10
ค่าอะไรครับผม โอเค
ตาฉันแล้ว
9
10
เราได้10คือละ สร้างดีกว่าฮะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
เอาสิ่งนี้ โอเค
Double 2
โอ้เขาก็จะเล่นเลยเว้ยแต่เขาไม่มีตังค์อะฮะ
11
โอ้11โอเคเขามีตังค์แล้วหู 2M
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
บางทีก็เยอะไป นะฮะ
8
โอเคได้ยกเว้ย มา ยกพื้นที่เขาบ้าง
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
ยกนี่ <laughs> มาดิ
Double 6
double ด้วย เฮ้ยอย่าบอกว่ายกซ้อนกันได้นะฮะ โหเขาสลับได้อะเฮ้ย
9
เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
คือ ยกในพื้นที่เดียวนะฮะโอเคจำไว้
7
ไป ซื้อ
Double
double 12
12 เจ๋งอ่ะ
โอ้ได้ไปเที่ยวอีกอะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แต่เขาไปเอ้าทำไมเขาไปผ่านได้อะเฮ้ยคืออะไรอะ
ตาฉันแล้ว
เอ้าไหนบอกว่าไปเที่ยวรอบโลกไม่ได้
9
คืออะไรฮะ โอเคยกพื้นที่
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
เราสีอะไร เราก็ต้องยกคุก ใหม่ ยกอันนี้แล้วกันฮะ ให้เขาปีนเชือกเล่นๆเนาะ แต่เขาก็ไปฝั่งนี้อยู่เดีย เอาคิดหนัก เห็นไหมฮะ
ตาฉันแล้ว
ไป
10
10ตกบ้านเขาอีกแล้ว
ไม่นะ
เย้ใช้ได้ผลแล้วฮะโอเค
10
ชน ปีนเชือก เอา
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
เร็วเอา โอเคไปไหนดีเอ่ย เอาอันนี้แล้วกันฮะ ซื้อ
ยึดพื้นที่
ไป สร้างแลนด์มาร์คเอาสร้างไม่ได้ด้วยเว้ย
8
เขาจะทำลายของเราแล้ว
เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อีกแล้วเหรอฮะ ถ้าเขาจะโชคดีอะไรขนาดนี้
8ไม่นะ
โอเคค่าผ่านทางไม่มีนะฮะ โอเค
ตาฉันแล้ว ไม่นะตาฉันแล้ว
ฮะอะไรเดี๋ยวเกิดรายการค้างครับ โอเคไหนเราอยู่ไหนวะ อ้าวแล้วเราไปเสียตังค์ให้มันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
11
เฮ้ย แน่นอนฮะยกพื้นที่ฮะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
แต่ตังค์มันเยอะแล้วเว้ย ยกตรงนี้ไม่ได้อะโอ้ยกได้ด้วยเว้ยเฮ้ยแต่เราจะลงยังไง
8สุดยอด ตาฉันแล้ว
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
ไม่เอาไปเลยเอาไปเลยไม่กลัวฮะ
6
โอ้ลงได้ด้วย เดี๋ยวคืออะไร ขวา
ว้าวชนะแล้ว
โอเคหยุดเพียงแค่นี้พอนะฮะ
5
มาดิ เอาตังเสียตังเสียตังเอา
ตาฉันแล้ว
โอเค9
10
ไม่10ดี อ่ะสร้างรอบนี้เราต้องสร้างฮะโอเคสร้าง
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค 6
6
ตาฉันแล้ว
มันเขามี skill ดูดแน่เลยฮะเมื่อกี้ผมเห็นใช่ไหม ก็ไม่มีอ่ะโอเคใน
Double 12
double 2ใช้ข้างหน้าไปในดี
9
9นะฮะ อ๋อนี่ไงฮะน่าจะนั่นไงมันเรียกด่วนเว้ย
ตาฉันแล้ว ไม่นะตาฉันแล้ว
ชัวร์มากเลยฮะโอเคเราเข้าใจมันแล้วมา
10
สร้างดีกว่าฮะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
เอาตรงนี้แล้วกัน ไป แล้วคือคนกำลังได้เที่ยวรอบโลกอ่ะคืออะไรฮะ
9
เกือบไปแล้วฮะว่าถ้าโดนตรงนั้นนี้ซวยเลยนะฮะ
ตาฉันแล้ว
โอเค5
9
ฉันบอกว่า5ไม่ใช่9ก็จริงไหม หวังว่าคงไม่ได้3นะฮะ
5
โหวิหารเลยเว้ย
ตาฉันแล้ว
เอาแล้วดิ ไป
Double 8
เราต้องไปเรื่อยๆฮะ เพื่อกีดกันมัน
ตาฉันแล้ว 8
คงกีดกันมันไม่ได้แล้วฮะ
ไม่
โอ้ แพ้อีกแล้ว
เจ๋งอะ
เกลียด skill มันมากเลยฮะ
พื้นที่ โหยเกือบชนะแล้วเชียว
แพ้ ร้องไห้
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเค ไปพอแล้วโอ้ cover หมดเลยด้วยโอเคไปรับรางวัลก่อน ผงลึกลับ20อันทอง100จบไปแล้วนะฮะกับนี้ แพ้แบบยับเยิน <laughs> จะร้องไห้โอเคถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมโอเค จบแล้วอะฮะ ค่อยมาเล่นกันใหม่นะฮะแผนที่หัตถ์เทพสนุกดีนะฮะผมว่าสนุกมากอะแบบยกนู่นยกนี่ก็ฝึกเชาสมองได้ด้วยนะว่ามันคือมันต้องวางแผนนะฮะ เราจะไปค่อยพัฒนา skill นี้ขึ้นไปนะฮะโอเค bye bye นะครับเพื่อนเพื่อนโยโย่